สวัสดีครับเต้วัชรพลนะครับผมวันนี้มีพระเข้าใหม่หนึ่งองค์นะครับผมเป็นพระเหรียญเจ้าคุณนรนะครับผมนี่เป็นเหรียญนักกล้ามนะครับปี 2513 นะครับแท้ทันท่านเจ้าคุณนอปลุกเสกนะครับผม ก็เหรียญนี้สภาพสึกนิดนึงนะครับผมแต่ก็เห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับเดี๋ยวนำมาชมพร้อมกันนะครับผมว่า ตัวพิมพ์เป็นยังไงนะครับพื้นผิวเหรียญเป็นยังไงนะครับขนาดสภาพสึกๆแล้วยังคมแค่ไหนนะครับยังไงก่อนไปรับชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดซับให้ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ มาต่อกันที่ตัวพระนะครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับเป็นเหรียญเจ้าคุณนรนะครับ ชื่อว่าเหรียญนักกล้ามเจ้าคุณนรนะครับออกปี 2513 นะครับผม นี่เริ่มแรกหยิบกล้องตีกล้องเข้าไปนะครับจำหน้าก่อนเลยอันดับแรก การดูพระนะครับ 1 เริ่มที่พิมพ์ ดูธรรมชาติเหรียญนะครับ ดูความคม จีวรสังคตินะครับความคมดูเส้นเสี้ยนที่วิ่งตรงเหรียญเนี่ยตรงข้างหูนะครับ คมๆนะครับต้องมีนะครับผมต้องมีเท่านั้น ไม่มีวางได้เลยครับ แบบนี้นะครับผิวเหรียญเรียบตึงมีเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับ มือคมชัดเป็นร่องนะครับดูตรงขานะครับ จำหน้าให้แม่นนะครับ สึกๆแบบนี้ยังต้องมีความคมนะครับย้ำนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับเหรียญสึกก็ยังต้องคมนะครับไม่ใช่ว่าเหรียญสึกแล้ว แบบไหนแบบเหรียญสึกแล้วดูยากดูไม่ออกไม่ได้นะครับ ถ้าเราเจอเหรียญสวยใครๆก็ดูได้ถูกไหมครับ เจอเหรียญสวยใครๆก็ดูได้บอกได้แท้หรือเก๊นะครับแต่ว่าถ้าเจอเหรียญสึกมาเนี่ยแล้วเรายังสามารถดูออกว่าแท้หรือเก๊ได้นะครับก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเรานะครับเราจะได้มีโอกาส เฮ้ยถ้าสมมุติว่าไปเจอสึกๆมาบางคนดูเก๊แต่เราดูแท้เราซื้อไปเรานำไปขายเป็นกำไรได้ ก็เป็นผลประโยชน์ของเรานะครับ ดูที่ขอบตัดนะครับ ยุค 2513 เป็นยังไงนะครับ ขอบตัด สึกๆแบบนี้นะครับเห็นไหม ตัดแบบฉีกนะครับยุค 2513 แต่ว่าด้วยความที่เหรียญนี้เขาสึก มันเลยดูลื่นๆหน่อยนะครับ แต่ก็ยังทิ้งร่องรอย ไว้นะครับ แคปไปดูได้นะครับ ด้านหลังนะครับหูเหรียญเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับผมปริ้นธรรมชาติ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับแล้วปิ้นเป็นธรรมชาติยันด้านหลังนะครับคมชัด เป็นแท่งนะครับ เหรียญสึกๆแบบนี้ดูให้ขึ้นตาขึ้นใจนะครับ เหรียญนี้มี2บล็อกนะครับพี่ๆมีตอสั้นตอยาวนะครับ เห็นไหมตรงธรรมวิตะเนี่ย ตอเต่านะครับ เหรียญนี้เป็นบล็อกตอยาว ถ้าตอสั้นเนี่ยหางตอเต่าจะขึ้นไปนิดนึงนะครับ จะขึ้นไปอีกนิดนึง จะเป็นตอสั้นจะนิยมกว่านะครับ เหรียญนี้ตอยาวจะนิยม น้อยสุด ถ้าเป็นตอสั้นจะนิยมกว่า ราคาก็มีผลนะครับ ต่างกันนิดหน่อยนะครับผมสำหรับพูดถึงเหรียญสวยนะครับ ถ้าเหรียญสวยๆเนี่ยเล่นหากันอยู่ 2,000 กว่าบาท 3,000 นะครับ 3,000 ไม่เกินนี้แหละครับ ก็แต่ถ้าเป็นตอสั้นเนี่ยอาจจะ ได้ถึง 4,000 นะ ถ้าสวยๆนะครับ ถ้าสวยๆเนี่ยตอสั้นอาจจะได้ถึง 4,000 นะครับ แต่ตอยาวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาท 3,000 ไม่เกินนี้นะครับ แต่ถ้าพูดถึงเหรียญนี้นะครับ ที่ผมกำลังถืออยู่เนี่ย สภาพนี้ผ่านการใช้งานผ่านสงครามโลกมาขนาดนี้นะครับ ก็อยู่ที่หลักร้อยนะครับ 700-800 1,000นะครับ 1,000ก็เก่งแล้วนะครับ <laughs> ก็ต้องเน้น หาลูกค้าที่จะใช้พุทธคุณเอานะครับ อยากได้ไปศึกษา ก็ติดต่อมาได้ คอมเมนต์มาได้นะครับ อยากได้เหรียญ ราคาย่อมเยา แต่เป็นเหรียญแท้ไปศึกษานะครับ ผมเปิดอยู่ 1,000แล้วกัน เหรียญนี้นะครับ ใครสนใจ คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ทิ้ง ไลน์ไว้ หรือติดต่อผมมาก็ได้นะครับ แอดไลน์ผมมาก็ได้ โอเคนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ช่องผมด้วยนะครับ ยังไงไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ